รีสอนภูมิพล ราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์ อดุลยเดช
ที่ สี่สิบเอ็ด หมู่ที่ เจ็ด ตำบลหนองผักนาก ขอได้เชิญครับ
เรียบร้อยครับ
กล้องนี้เป็นหลักนะคะ กล้องนี้นะคะ
เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
ขออนุญาตนะคะ
เรียบร้อย
รับเลยครับแล้วก็ถือไว้
ที่ครับหยิบครับหยิบครับที่ครับ สองภาพครับ
มองกล้องได้เลยครับ
การบริหารส่วนตำบลหนองผักนากนะครับ และชุดที่ครับ และชุดที่เจ็ดเป็นชุดจิตอาสา
อาพงษ์เชิญต่อเลยค่ะ
ในพื้นที่นะครับ ชุดที่สองเราจะหัวหน้าส่วน
พร้อมครับหนึ่งสองสาม
อาสาพระราชทาน ราษฎรผู้ประสบ อัคคีภัย ในผู้มี
ที่จะมุ่งมั่นสร้างสรรค์ประโยชน์แก่ประเทศชาติ ภายใต้พระ
ราษฎรที่ประสบอัคคีภัยตำบลหนองมะนาวของเราครับ
เราได้มีการรับบริจาคนะครับ ซึ่งจะมีผู้บริจาคให้กับครอบครัวต้นสน
แปดสิบห้าแล้วจ้ะ เป็นลูกสาวจ้ะ
อยู่ที่นี่เลย
สบาย
ห้าชั้น